อันนี้เป็นไส้อะไรนะครับพี่
ไส้หมูครับผม
อ๋อไส้หมูแล้วก็ผสมกล้วยด้วยนะครับ
อ่าจะทำรอบรอบหนึ่งก็จะผสมจะมีขึ้นมาจะได้สองสองไส้ครับผม
อ๋อ
กระทะหนึ่งเลยครับ
อ๋อ ส่วนใหญ่จะมีไส้อะไรบ้างครับพี่ที่พี่ทำอยู่ตอนนี้ครับ
ของผมอะตอนนี้ถ้าทำหลักๆก็มีหมูมีกล้วยสังขยาครับสามไส้นี้จะขายดีครับ
อ๋อเหรอครับพี่
แต่ก็จะมีเสริมพวกอ่าไส้กรอกชีสอะไรเงี้ยครับแต่แล้วอันนั้น
อ๋อไส้กรอกชี
อันนั้นแล้วแต่วันครับ
อ๋อ อันนี้ก็จะทอดมาแล้วก็จะยาวๆหน่อยครับพี่
ใช่ครับผม
อืม
เราต้องเราต้องพับพับงอๆให้เหมือนตัววีเพราะว่าถ้าเกิดว่าทำตรงๆมันจะสุกด้านเดียวครับ
อ๋อ ถ้าตรงจะสุกด้านเดียวนะครับพี่
ใช่ครับมันมันจะหมุนตัวครับมันจะสุกแค่ด้านเดียว
อ๋อ อันนี้คือทำสองไส้ในครั้งเดียวนะครับพี่
ใช่ครับขึ้นมาลูกค้าจะได้สองทั้งสองอย่าง
อืม ส่วนใหญ่ไส้ไหนที่ขายดีที่พี่ขาย
ถ้าเริ่มต้นนะครับเริ่มจากไส้หมูไส้กล้วยครับผมหมูจะเป็น signature ของที่ร้านครับ
อ๋อหมูนะครับผม อันนี้ด้านหน้าก็จะมีไส้สังขยาไส้หมูแล้วก็ไส้กล้วยนะครับ
ครับผม
ก็ชุดละสามสิบบาทนะครับพี่
ที่ตัดผมครับ
อืม ตอนเช้านี่ขายประมาณกี่โมงครับพี่
เริ่มหกโมงเช้าครับ
หกโมงเช้าแล้วก็ตอนเย็น
ตอนเย็นเริ่มประมาณก็ประมาณหกโมงเย็นนะครับ
อ๋อหกโมงเย็นนะครับพี่อืม
ใช่ครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะมาตอนเช้าหรือตอนเย็นมากกว่ากันพี่
ช่วงเย็นจะเยอะกว่าครับ
อ๋อตอน
ช่วงเช้าจะก็ก็จะพอๆกันแต่มันจะ มันก็จะห่างกันสักประมาณสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืม
ช่วงเย็นจะเยอะกว่า
อันนี้ก็เป็นไส้สังขยานะครับ ที่ขายมานานนะครับที่เชียงคานนะครับพี่
ที่เชียงคานนี้ขายมา จะสิบปีแล้วครับ
อ๋อสิบปีแล้วนะครับพี่
อันนี้มีคนเอายังไง
อันนี้ของพี่เอามีคนเอาแล้วครับผม ตอนนี้
เดี๋ยวสั่งไว้นะคะเอากล่อง
เอาเอาเอาไส้หมูนะครับได้ครับได้ครับ
เอาวันนี้ เดี๋ยวกลับมาเอา
ได้ครับผมได้
อ๋อ อันนี้ก็เป็นร้าน ปาท่องโก๋เนี่ยนะครับก็จะมียัดไส้นะครับพี่เขาก็ขายมากว่าสิบปีแล้วครับที่เนี่ยก็จะเปิดทั้งเช้าแล้วก็เย็นนะครับอันนี้ก็จะมีไส้กล้วยอย่างที่พี่เขาเอาลงเนี่ยก็เป็นไส้กล้วยเนี่ยนะครับผมเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ที่ขายดีก็จะเป็นไส้หมูแล้วก็ไส้กล้วยนะครับสำหรับคนที่ ชอบ healthy หน่อยก็อาจจะเป็นสายไส้กล้วยนะครับก็พี่เขาก็จะทำช่วงเช้าเนี่ยครับตอนนี้ก็คือเวลาประมาณเจ็ดโมงนะครับ
เดี๋ยวจะทอดสังขยาเหรอคะ
ทอดนานไหมพี่
ประมาณสักห้านาที
อ๋อห้านาทีนะครับอืม
กล้วยที่นี่มันจะ มันจะยังไงอะ มันเป็นพันธุ์ของที่นี่ครับมันจะอมเปรี้ยวนิดๆนะครับ
อ๋อกล้วยจะเป็นพันธุ์ของที่เชียงคานเนี่ยนะครับพี่
ใช่ครับผมที่นี่เขาเรียกกล้วยหอมส้มครับ
อ๋อกล้วยหอมส้ม
กล้วยหอมส้มกล้วยหอมเปรี้ยวครับประมาณนั้น
อืม มันมี ขาดไหมพี่กล้วยเนี่ยเพราะว่าในกรุงเทพก็มันเหมือน
มีมีขายครับช่วงก่อนหน้านี้ที่เป็นช่วงแล้งๆครับ
อ๋อช่วงแรงๆก็ขาดเหมือนกันใช่ไหมครับพี่อืม
ใช่ ก็ต้องไอ้ที่มันมีไส้อื่นขึ้นมาก็คือเอามาทดแทน ตอนที่ไม่มีไส้ไส้บางไส้ที่มันหาไม่ได้ครับ
อ๋อ สิบปีที่พี่อยู่มาเนี่ยเชียงคานมันเปลี่ยนไปไหมสำหรับพี่เนี่ย
เปลี่ยนมากครับ <laughs> ไม่มีอะไรเหมือนเดิมอ่ะ
เหรอครับ เหรอมันยังไงมัน
ใช่ครับ
เปลี่ยนสิ่งปลูกสร้างอะไรเงี้ยพี่
สิ่งปลูกสร้างด้วยแล้วก็ แล้วก็เขาเรียกอะไรครับ แต่ว่าวัฒนธรรมมันเหมือนเดิมแต่เพียงแค่การใช้ชีวิตมันมันไม่เหมือนเดิม
อืม
มัน มันมันมีมันยังไงครับ เมื่อก่อนมัน มันก็ไม่ใช่อย่างเงี้ย
เออเพราะว่า
ความความ สำหรับมุมมองผมมัน ถ้าเมื่อก่อนมันเป็นอย่างเงี้ยผมผมเดินที่นี่ตั้งแต่ตั้งแต่เด็กอะเดินไปโรงเรียน
อ๋อพี่คนเชียงคานด้วยครับ
ใช่ครับผมใช่ครับ
อ๋อ
เมื่อก่อนบ้านย่าผมจะอยู่ซอยด้านนู้นซอยประมาณซอยสิบสองผมเดินเรียนไปที่โรงเรียนเชียงคาน
เออ
ก็มองที่นี่มันที่นี่ก็คือไม่มีอะไรเลย
เออครับพี่
<laughs> มันไม่มีอะไรตอนกลางค่ำกลางคืนไม่มีใครมาเดินเส้นนี้หรอกครับเพราะว่ามันมืดไปหมด
อืม แล้วเราไม่นึกด้วยว่าสุดท้ายเราจะมาขายของที่
ไม่ครับ
<laughs> ส่วนใหญ่ก็เข้าเมืองอะพี่แต่ก่อน
ใช่ผมก็เข้าเมืองเหมือนกัน
อ๋อแล้วครับ
ใช่ครับได้ยินข่าวว่าเชียงคานเข้ามาเที่ยวผมก็เลยว่าเขามาเที่ยวอะไรกัน
อ๋อก็กลับมาเที่ยว
ใช่ครับผม
อืม
มันกลับมาแล้วก็ มันเป็นมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะครับ
อืมอันนี้คือกล้วยพื้นเมืองที่พี่เล่าให้ฟังนะครับพี่
ใช่ครับผม
ก็ลูกก็จะไม่ใหญ่มากก็จะเรียวๆนะครับพี่
ใช่ใช่ มันจะคล้ายๆกล้วยไข่กับกล้วยหอมผสมกันประมาณนี้ครับ
อ๋อ
บางคนบางที่เขาบอกว่านี่คือเป็นกล้วยไข่อะไรสักอย่างหนึ่งบางที่บอกว่าเป็นกล้วยหอมมาสักอย่างหนึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม อืม ส่วนใหญ่ที่นี่เขาจะปลูกริมแม่น้ำโขงไหมครับพี่หรือว่าตามสวน
ไม่ครับผมจะเป็นภูเขาครับ
อ๋อภูเขานะครับ
ใช่ผมเป็นภูเขา
กล้วยที่ปลูกเนี่ยนะครับ
ใช่ครับผมส่วนมากกล้วยกล้วยตัวนี้อยู่บนปลูกบนภูเขา
อืม
ถัดจากถัดจากเชียงคานไปสักประมาณสักหกเจ็ดกิโลครับสังเกตฝั่งขวามือครับ
อ่าครับพี่
ตามตามภูเขาอ่ะจะมีต้นกล้วยแบบที่เขาปลูกตัวเนี้ยครับ
อ๋อก็จะเป็นกล้วยพันธุ์แถวแถบเนี้ยนะครับ
ใช่ครับใช่
เพราะว่าจำได้ว่าสิบปีก่อนผมมาเนี่ยกลางคืนนี้ก็ไม่มีอะไรก็มานั่งคุยกันแขก
ไม่มีครับผมมาคือถ้าคนที่เคยมาแรกๆอ่ะจะมองว่าแบบว่า มันมันไม่เหมือนผมเคยได้ยินนักท่องเที่ยวพูดว่ามันยังไงเขาโทรหาเพื่อนเขาเขามาคนเดียวเพื่อนแต่รอบนี้คือเพื่อนเขาไม่มาบอกว่าเฮ้ยมันไม่เหมือนเดิมนะที่เราเดินเดิน
อืม
เดินกินเหล้ากันเมากันแบบไม่มีผู้คนมีแต่หมาอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออครับผม
อ่าใช่มันมันมันเปลี่ยนไปประมาณอย่างนั้นเลยอ่ะ
เออ
บ้านเก่ามันก็ไม่มีแล้วมันเป็นการ renovate ใหม่ทั้งหมดอะครับ
อืม
ทำใหม่ให้เหมือนเก่า
ครับผม
ใช่มันประมาณนั้น
แต่ว่าหลังจากเจอโควิดนี่มันเปลี่ยนไหมมันคนมันน้อยลงไหมพี่
มันกลับกลายเป็นเยอะขึ้นครับเพราะว่าประเทศปิดใช่ไหมครับไม่ได้ออกไปข้างนอก
อ่า
ปีนี้คือคนนักท่องเที่ยวมาเกือบทุกวัน
อืม
เยอะกว่าแต่เพียงแค่ว่าการจับจ่ายมันอาจจะไม่ได้สะพัดเหมือนเมื่อก่อนเพราะว่าเราได้วันหยุดเราเราเราได้วันหยุดยาวแต่เราไม่ได้มีตังค์มาเที่ยวกันทุกวันขนาดนั้น
อ่า อ๋อ ครับพี่
ใช่ครับ
อย่างนี้ถ้าคนที่เขาดูคลิปอยู่อะให้พี่ฝากร้านหน่อยว่าจะมายังไงหรือว่าอะไรยังไงมั่ง
หมายถึงมาละที่ร้านบางโกใช่ไหมครับ
ครับผม
ร้านบางโกผมอยู่อ่าถนนคนเดินนะครับผมอยู่ตรงซอยสิบเจ็ดล่างนะครับหัวมุมเยื้องๆกับโรงแรมเหลียวแลครับผม
อืม
ก็เปิดถ้าเป็นช่วงนี้ก็จะมาเป็นเปิดอยู่ช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับเช้ากับเย็นครับผม
อ๋อจะเปิดช่วงศุกร์เสาร์นะครับช่วงนี้พี่
ใช่ครับผม
อืม
แต่ถ้าเป็นช่วง high season แบบเข้าจริงๆก็คือช่วงธันวามกราก็จะเปิดทุกวัน
อืมแนะนำหน่อยพี่สำหรับคนที่ชอบไส้เนี่ยมันควรแนะนำไส้ไหนบ้าง
ผมผมอยากให้อยากให้ลองไส้เป็นไส้หมูสับก่อนครับเพราะว่าหมูสับของเราเป็น signature เลยแล้วก็จะไม่เหมือนร้านอื่นที่ที่ที่เคยทานทานมา
อืม
ครับผมรับรองว่าไม่ผิดหวังครับ
อ่าโอเคครับพี่